บอยตื่นเต้นสมาชิกใหม่อแมนด้าจะคลอดแล้วต้นหอมเตรียมรับขวัญบอยพิษณุโพสต์คลิปโชว์รถเข็นเด็กในวันเด็กที่ผ่านมาพร้อมข้อความสุขสันต์วันเด็กครับทุกคนเตรียมของให้เด็กก่อนนะโดยยังโพสต์เผยภาพอแมนด้าภรรยาชาวสวีเดนที่ตั้งครรภ์ใหญ่มากแล้วพร้อมทั้งบอกว่าเดือนหน้าแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นกับสมาชิกใหม่โดยดีเจต้นหอมศกุนตลาเพื่อนซีเข้ามาคอมเมนต์ถามด้วยว่าขาดอะไรอีกจะได้ซื้อให้ซึ่งหนุ่มบอยก็คอมเมนต์ตอบว่าขาดเงินกับทองครับนอกจากนั้นเพื่อนๆคนบันเทิงจำนวนมากได้เข้ามาคอมเมนต์ตื่นเต้นไปด้วยรอต้อนรับทายาทตัวน้อยของหนุ่มบอยขณะที่อแมนดาว่าที่คุณแม่ป้ายแดงแฮปปี้สามีพาไปเดินเล่นโดยบอยเผยภาพภรรยาอุ้มท้องใกล้คลอดพร้อมแคปชั่นว่าพาหมามีมาเดินเล่นก็จะลันลาประมาณนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ